จะเป็นยังไงเมื่อเรานำเครื่องบินรบเลเวลหนึ่งมาอัปเกรดให้กลายเป็น Level เก้าร้อยเก้าสิบเก้า มันจะโหดจะมันจะมีรุ่นไหนกันบ้าง ไปดูกันเลย เอาล่ะทุกคน ตอนนี้เรากำลังอยู่กับเครื่องบินรบเลเวลหนึ่งนะครับ ซึ่งจะสังเกตได้เลยว่ามันจะมีแค่โครงเหล็กแล้วก็ใบพัดเท่านั้นเองนะ ดูกันผ่านนึกว่ามอไซค์ทรงเซ็งนะครับ เออ แต่ปรากฏว่านี่คือเครื่องบินรบครับผม แต่มันก็เป็นเครื่องบินรบเลเวลหนึ่งไงน้องชาย สภาพมันก็เลยดูเหมือนแบบเศษเหล็กอะครับ อืมจังวันนี้พี่จะลองทำการเข้าไปนั่งในห้องคนขับนะครับว่ามันจะขับได้หรือเปล่า มาครับผมเราจะลองทำการบินขึ้น ตอนนี้พี่เร่งเครื่องนะครับ แต่ทำไมรู้สึกว่าเอ้ย เอาแล้วผมอุ้ย มันบินได้จริงๆครับผมเห็นป่ะ อ๋อ เครื่องบินรบฉบับเลเวลหนึ่งนะครับ รู้สึกว่าอาวงอาวุธนี่จะยังไม่มีนะ เอาตรงแบบว่าแค่บินขึ้นได้นะพี่ก็ดีใจแล้วนะครับ เราควรตั้งชื่อเครื่องบินรบเลเวลหนึ่งเนี่ยว่าอะไรดีครับผมทุกคนนะ น้องๆคนไหนตั้งชื่อเครื่องบินลำนี้เนี่ยเดี๋ยวเพื่อนจะตามกดหัวใจให้นะครับ ถ้าให้พี่ตั้งเนี่ยพี่น่าจะตั้งว่าเครื่องบินรบโครงไก่อะครับ อืม เพราะว่ามันเหมือนแบบ เว็บโครงไก่เว็บทรงเชงอะไรอย่างเงี้ย เรามาดู speed กันหน่อยน้องชายดูทรงแล้วแบบว่าช้ามากครับผมนะ เอาตรงแค่มันบินได้นะก็เทพนะครับ แต่ข้อดีของเครื่องบินลำนี้ก็คือมันมีขนาดเล็กกระทัดรัดนะครับ เอาไว้ทำภารกิจหน่วยสอดแนมนะครับ บินเข้าตามหน้าต่างบ้านได้ คือแบบดีไซน์หรือว่าการออกแบบเนี่ยพี่ว่าก็ดูใช้ได้นะครับ แต่เหมือนแบบจะยังทำไม่เสร็จนะเออ ถ้าเครื่องบินลำนี้ทำเสร็จเนี่ยอาจจะออกมาสวยก็ได้นะสำหรับเลเวลหนึ่งก็ประมาณนี้ครับผมทุกคนนะ เราไปดูเลเวลถัดไปเลยดีกว่า มันจะมีอะไรเจ๋งกว่านี้เปล่าไปครับผม Let's go ว้าว เอาเราทุกคนเลเวลหนึ่งร้อยของเรานะครับ ตอนนี้โผล่มาแล้ว ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าทำไมมันดูเหมือนเครื่องบินของเล่นเลยวะทุกคนอ่ะฮะ จังวันนี้ขออนุญาตลองจอดดูดิ ดูทรงแล้วแบบว่าเหมือนไปขโมยมาจากสนามเด็กเล่นน่ะ ลักษณะของมันเนี่ยดูเหมือนหลุดมาจากการ์ตูนเลยผมนะ ไหนขออนุญาต อู้ มีปืนครับผมทุกคนนะ เครื่องบินรบเลเวลหนึ่งร้อยของเราเนี่ยติดปืนมาให้แล้วนะครับ ซึ่งก็จะบอกเลยว่าเฟี้ยวจ้า เอาตรงเนี่ยเลเวลหนึ่งร้อยนี่เริ่มแล้วผมนะ เริ่มที่จะตึงแล้วทำการล็อกเป้าแล้วยิงครับผมดู อุ้ย มันสามารถล็อกเป้าแล้วยิงคนได้ด้วยครับ อืแต่ว่ายิงไม่โดนนะ มันไม่ต้องล็อกเป้าหรอกน้องชาย เราจะทำการขับไปแล้วก็ยิงไปเลยครับผมนี่ อือหือดู ยิงเข้าไปแล้วนะครับ ด้านหน้าของเราก็คือฝูงบินยานเกาะของทหารนะ ถ้าเราเป็นเครื่องบินรบเนี่ย เราจะต้องทำการบินจู่โจมพวกนี้ครับผมนะ พี่ว่าการบังคับของเครื่องบินลำนี้เนี่ยค่อนข้างยากเลยครับผมนะ อาจจะเป็นเพราะว่ามันเหมือนแบบการ์ตูนเกินไปอะอือ ยิงไปเลยผมนี่ อืมยิง โอ้โหเป็นไง เฮ้ย สามารถทำการรบได้จริงครับผมนะ แต่ว่าถ้าบินไปหาศัตรูเนี่ยศัตรูคงนั่งหัวเราะนะครับ เพราะว่าเครื่องบินเรานี่แบบว่าโคตรจุกกูเลย จุกกูแล้วไง ยิงตายได้แล้วกัน จังวะนี่หัวไปเลยผมนี่ โอ้โหดูดิ ประสิทธิภาพของมันนี่ถือว่าใช้ได้ครับผมทุกคนนะพี่เพิ่มชอบไปนะครับ ลักษณะดีไซน์อาจจะไม่ถูกใจแต่ว่าประสิทธิภาพของมันเนี่ยโดนใจแน่นอนดูดิ ยิงถล่มไปเลยอ่ะเฮ้ยอืมโอ้โหอย่างแรงครับผมนะจังวันนี้ขอโชว์ท่ายากหน่อยทุกคนพี่เพิ่มจะขับไต่กำแพงครับเออเฮ้ย <laughs> อย่างเท่ครับผมนะเฮ้ยแม่งตกน้ำ ตกน้ำก็บินขึ้นมาได้ครับผมนะโอ้โห เครื่องบินพี่โคตรตึงนะครับโอเค จังวันนี้พี่ว่าเราทำการอัปเกรดเครื่องบินเราเนี่ยให้มันเจ๋งกว่าเดิมดีกว่าทุกคนนะไปครับผมขอดูหน่อยเลเวลสองร้อยเป็นยังไง let's go ว้าวอะไรวะเนี่ยทุกคนหูดูดินี่มันเครื่องบินรบหรือว่าอะไรวะเนี่ยดูทรงแล้วเหมือนหลุดมาจากหนังอวกาศเลยครับผมนะ ลักษณะของยานรบอันนี้เนี่ยไม่ธรรมดาแน่นอนครับผมนะมันมาจากการ์ตูนหรือว่าหนังเรื่องอะไรวะเนี่ยขออนุญาตทำการลงจอดครับผมนี่เฮ้ย รู้สึกว่าเครื่องบินลำนี้จะไม่มีล้อนะครับสามารถลอยได้นะเออแล้วตอนนี้เอาเอาเอาตอนนี้มันจะขี่หนีพี่อ่ะ คือเองจะขี่หนีเจ้าของได้ยังไงวะไอ้น้องดูดิเฮ้ยมันขี่หนีพี่จริงๆทุกคนโอ้โหเครื่องบินผีสิงหรือเปล่าเอาเอาเอามันวิ่งหนีพี่ครับผมพี่จะขึ้นมันยังไงเนี่ยเราไปดูด้านหลังครับผมนะเป็นเหมือนไอพ่นสองอันขนาดใหญ่นะครับซึ่งเราบอกเลยว่าให้แรงขับสูงแน่นอน และพวกอาวุธยุทโธปกรณ์เนี่ยก็เหมือนเป็นปืนกลธรรมดาเท่านั้นเองนะเราไปดูด้านในครับผมนะดูดิมันเป็นเหมือนแบบปืนกลยักษ์ครับผมนะสามารถหันซ้ายหันขวาได้อุ้ย ยิงออกไปแล้วครับผม โอ้โหเป็นปืนแบบเหมือนเป็นปืนพลุนะครับกระสุนของเราชนะ ก็ต้องบอกเลยว่าอย่างโก้เลยอะครับยิงไปเลยครับผมนี่ โอ้โหโดนทีเครื่องบินระเบิดมีไอพ่นออกมานะครับแล้วความเร็วนี่ก็ต้องบอกเลยว่าอย่างแรงไอ้น้อง เครื่องบินรบเลเวลสองร้อยของเราเนี่ยน้องๆชอบกันหรือเปล่าผมนะ ส่วนตัวพี่มองว่ามันน่าจะลำเล็กไปหน่อยนะครับถ้าลำมันใหญ่กว่านี้เนี่ยมันจะต้องเท่กว่านี้แน่นอนไอ้น้องดูทรงน่าจะมาจากหนังแบบ Predator เอเลี่ยนอะไรประมาณนั้นนะไปครับผมจ้างวันนี้บินลอดห่วงแวบเข้าไป โอ้โห การบังคับค่อนข้างยากเหมือนเดิมนะผมแต่พี่ก็ไม่แปลกใจหรอกนะเรเวลสองร้อยเนี่ยมันก็ยังไม่ได้ดีเท่าที่ควรนะครับ ขออนุญาตบินลอดใต้สะพานหน่อย <laughs> แม่งเอ้ยขับโคตรยาก แต่ว่าข้อดีของมันเนี่ยพี่ว่ามันแบบว่าสามารถลอยได้ตลอดเวลาบอกทุกคนนะน้องๆดูพี่ไม่สามารถจมน้ำได้นะครับเพราะว่าแบบเครื่องบินรบลำนี้เนี่ยมันจะลอยตลอดเวลาครับผมนะ ไปครับผมนะเราไปดูเลเวลถัดไปดีกว่าลำนี้ก็ประมาณนี้ครับผมนะมันจะเจ๋งกว่านี้สักแค่ไหน Let's go ขับเข้าไปเลยครับผม ชวิงเอาแล้วครับผมอุ้ยอย่างเท่เลยว่ะทุกคน ตอนนี้เรากำลังอยู่กับเครื่องบินรบเลเวลห้าร้อยนะครับโอ้โหดีไซน์ของมันนี่แบบดูทรงพลังดูแบบนักรบมากเลยนะ ดูการลงจอดครับผมนะเวลาลงจอดเชโน่ดูมันมีขาอะไรยื่นออกมาด้วยว่ะก็จะบอกเลยว่าอย่างเท่ครับผมลองจอดดูหน่อยดี จะบอกว่าเป็นเฮลิคอปเตอร์ก็ไม่เชิงครับผมทุกคนนะเพราะว่ามันมีใบพัดขนาดจิ๋วนะครับกำลังหมุนอยู่ขออนุญาตลองลงไปดูดิวู้ การเปิดประตูอย่างเท่นะครับน้องๆดู เรามาดูกันที่ใบพัดครับผมทุกคนนะก็จะบอกเลยว่าอย่างใหญ่ครับผมนะแล้วแบบหมุนเร็วมากเลยนะครับ เราก็พยายามอย่าเข้าไปใกล้นะเดี๋ยวหัวหลุดนะครับผม ตรงนี้ก็มีนะครับหรือว่าเครื่องบินลำนี้มันจะเป็นของแบทแมนมาทุกคนโอ้โห ดีไซน์นี่ก็ต้องบอกเลยว่าเท่มากนะน้องๆคนไหนชอบลำนี้บ้างครับผมถ้าน้องชอบเนี่ยช่วยกันกดไลค์มาหน่อยนะครับ ได้เวลาทำการรบเราจะเข้าไปคุมในห้องคนขับครับผมดูอุ้ย มีแบบว่าเลเซอร์เลงให้นะครับดูดิยิงโอ้โหดู ประสิทธิภาพการทำลายล้างกองทัพไหนก็ไม่รอดนะครับผม ขนาดพี่ว่าก็ใหญ่กำลังดีนะครับเหมาะแก่การเอาไว้ใช้ทำลายจู่โจมศัตรู แต่คือแบบว่าถ้าเล่นมุมมองแบบนี้มันจะดูยากนิดนึงนะทุกคน เออขออนุญาตเปลี่ยนเป็น missile ครับผม ยิงไปเลย เอามยิงแล้วผมนี่ ลำนี้พี่ชอบเลยครับผมนะเหมาะสำหรับการเป็นเรเวลห้าร้อยจริงๆยิงเติมก็ให้มาเรามาดูเรื่อง speed กันหน่อยครับทุกคนนะลำนี้เนี่ยพี่ว่าค่อนข้างควบคุมได้ง่ายเลยนะครับเดี๋ยวเราลองเร่ง speed ดูหน่อยดิ มันจะแรงสักแค่ไหนนะครับโอ้โหดูดิ ค่อนข้างเร็วเลยนะทุกคน เครื่องบินรบเลเวลห้าร้อยซิ่งจ้า ยิงถล่มไปเลยผมนี่ เอาตรงนะพี่ชอบตรงกระบอกปืนแขนเครื่องบินมากเลยนะครับมันให้ความรู้สึกเหมือนแบบหุ่นยนต์กำลังเบ่งกล้ามอ่ะโคตรเท่โคตรอันตรายนะผมนะและที่สำคัญเลยก็คือบีใบพัดเอาไว้ตัดไข่ศัตรู ไปผมนะเราไปดูเลเวลถัดไปกันเลยดีกว่ามันจะเจ๋งมันจะแรงกว่านี้ก็เปล่า Let's go เชโนมาแล้วผมอุ้ยนี่มันเครื่องบินอะไรวะเนี่ย ดูจากลักษณะแล้วเนี่ยไม่ใช่เครื่องบินบนโลกเราแน่นอนนะครับพี่เพิ่มไม่เคยเห็นเครื่องบินที่ไหนเป็นแบบเหมือนกรงเล็บอันนี้เลยนะ ขออนุญาตทำการลองขับดูว่าผมนะสปง speed นี่พี่ว่าแรงเลยนะเปิดตัวมันนี่แบบอยู่บนฟ้าซะสูงเชียวขออนุญาตเร่ง speed ด้วยเถิดไปครับผม โอ้ดูดิดูดิมาแล้วผมนะ โอ้โห แล้วดูขนาดมันดิทุกคน ขนาดมันนี่อย่างใหญ่นะครับอู้ กางปีกออกมาได้ด้วยครับผมนะโอ้โหนี่มันไม่ธรรมดาแล้วครับ ลักษณะมันเนี่ยเหมือนกับปลาดาวเลยทุกคนนะอู้เก็บเก็บก่อนเก็บก่อน ขออนุญาตลองลงจอดก่อนครับผมนะ พี่ก็ไม่รู้นะครับว่าเครื่องบินลำนี้มันคืออะไร จอดก่อนน้องอ่ะเฮ้ยดูดิ ล้อไม่มีครับผมนะและตัวเครื่องบินเนี่ยก็ไม่ได้แตะพื้นด้วย สมกับเป็นเลเวลแปดร้อยนะครับไหนดูดีขออนุญาตลงมาดูขนาดครับผมนะน้องดูดิ ขนาดของมันนี่แบบว่าอย่างใหญ่เลยนะครับอย่างกับยานอวกาศหรือว่าลำนี้เราจะใช้ต่อกรกับพวกสัตว์ประหลาดเอเลี่ยนที่มาบุกโลกเราอะทุกคน ขนาดของมันนี่มหึมาอย่างแรงนะครับโอเคกลับขึ้นไปเหมือนเดิมครับผม ขออนุญาตดูห้องคนขับหน่อยดิเป็นยังไงนะครับโอ้โหดูนี่คือมุมมองจากห้องข้างในนะครับผมนะ ค่อนข้างดูยากเลยนะคือแบบมันหน้าต่างมันเล็กจัดอะ ไปครับผมอาวุธก็เหมือนเดิมครับผมนะเป็นปืนกลแล้วก็ missile นะครับล็อกเป้าเหมือนเดิมโอ้โห อันนี้รู้สึกว่าจะล็อกเป้าแล้วแม่นยำกว่านะ ไปครับผม เปิดโหมดกลางปีกออกแล้วก็ทำการฉีดเครื่องไปเลยครับผมไปแล้วเจอ อ่ะเดี๋ยวลองมาดูครับผมนะมันจะบินได้สูงขนาดไหนนะครับพี่เพื่อจะทำการไต่ระดับไปหาดวงอาทิตย์เดี๋ยวนี้แหละ ดูทรงอันหลุดนอกโลกแน่นอนนะครับถ้าเครื่องมันไหวนะ เราควรตั้งชื่อเครื่องบินลำนี้ว่าอะไรดีครับผมนะพี่เพิ่มจะตั้งชื่อให้มันว่าเป็นเครื่องบินปลาดาวแล้วกันนะครับ เพราะว่าลักษณะของมันเนี่ยมันเหมือนปลาดาวเลยเว้ย เอาละครับดูเหมือนว่าตอนนี้เราจะขึ้นมาสูงมากครับผมนะน้องดู ด้านล่างของเราเนี่ยมีแต่เมฆครับผมนะพี่เพิ่มยังไม่เคยเล่นลำไหนแล้วแบบมาสูงขนาดนี้เลยนะครับ ไปครับผมเราจะทำการดิ่งพระสุธานลงไปด้านล่างขออนุญาตลองกลางปีกที่มันจะเร็วขึ้นไหม ไปแล้วผมวู เครื่องบินรบปลาดาวเราโอ้โห เร่ง speed สูงสุดครับผม ถึงพื้นแล้วแป๊บเดียวนะครับ ถึงโลกด้านล่างแล้วว่าไงน้องสาวบี้มาแล้วแรงจัดประหยัดจริง โอเค เดี๋ยวพี่ว่าเราทำการบินไปดูเลเวลเก้าร้อยเก้าสิบเก้ากันเลยนะครับมันจะเป็นยังไงนะ ขออนุญาตเร่ง speed หน่อยทุกคน คือลำนี้พี่เพิ่มก็ชอบนะครับแบบดีทรงดีไซน์มันเท่จัดเลยนะ ไม่เหมือนเครื่องบินที่เราเคยเห็นบนโลกแน่นอนนะครับโอเค ไปผมเราไปดูเลเวลถัดไปเลยดีกว่า let's go เข้าไปเลย โอ้พระเจ้าเลเวลเก้าร้อยเก้าสิบเก้าครับผมทุกคนโผล่ออกมาแล้วโอ้โห ขนาดของมันนี่ใหญ่โตมโหฬารเหลือเกิน เอาตรงครับทุกคนนี่มันไม่ใช่เครื่องบินรบแล้วผมนะนี่มันเป็นยานอวกาศทำลายล้างดวงดาวนะครับโอ้โห ขนาดของมันนี่ต้องบอกเลยว่าเป็นยานแม่เลยนะลักษณะภายในก็จะประมาณนี้โอ้ทุกคนนะมันดูเหมือนกับแบบเรือรบเลยนะครับดู พวกอาวงอาวุธนี่ติดอยู่รอบตัวยานเลยครับจังวันนี้ขออนุญาตทดสอบอาวุธหน่อยละกันมันจะเจ๋งสักแค่ไหน เอาเราอุ้ยระเบิดตูมเลยครับผมคือกระสุนมันเนี่ยพี่ว่าแบบทำลายดวงดาวได้เลยนะครับขออนุญาตอีกนัดหนึ่งตูมหมูดูดิ ยิงปุ๊บระเบิดแบบกระจุยกระจายอ่ะ ก็จะบอกเลยว่ายานลำนี้เนี่ยไม่ธรรมดาแล้วครับนะเดี๋ยวเพิ่มจะจอดให้ดูขนาดนะครับว่ามันใหญ่ขนาดไหนเออขออนุญาตลงไปดูดิขนาดของมันเนี่ยสูงเท่ากับตึกยี่สิบชั้นได้เลยนะครับ เราควรตั้งชื่อยานรบลำนี้เนี่ยว่าอะไรดีครับผมนะน้องๆก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับดูทรงแล้วเนี่ยเหมาะสมกับเลเวลเก้าร้อยเก้าสิบเก้าแน่นอน ไปต่อผมทุกคนลำดับถัดไปเราจะทำก่อนทดสอบ speed นะครับ เอาละผมพี่จะทำการเริ่มเร่ง speed แล้วนะ โอ้โหแต่ขนาดของมันนี่ใหญ่มากครับผมนะ อาจจะทำให้เคลื่อนตัวได้ช้านะครับ ไปครับผมดูดิ <laughs> ขับยากมากครับผมนะแบบมันค่อนข้างหนักเลยนะครับโอ้ยใจเย็นเพื่อน เดี๋ยวพี่จะลองบินเข้าไปในเมืองนะ เดี๋ยวทุกคนจะได้เห็นนะครับถ้ายานรบลำนี้เทียบกับตึกเนี่ยอันไหนมันจะใหญ่กว่ากันจังวะนี่ขออนุญาตเปิดด้วย missile เป็นการทดสอบประสิทธิภาพอาวุธและพวกอาวุธเนี่ยมันจัดเต็มแน่นอนนะครับปืนหัวรบนิวเคลียร์ ยิงทีระเบิดตูมนะครับผมแล้วแบบเป็นระเบิดที่ลูกใหญ่มากเลยนะ เฮ้ยด้านหน้าจะชนตึกครับผมโอ้พระเจ้าโดนนิวเคลียร์ตัวเอง ยังอยู่นะครับยังอยู่นะครับโอ้โหเมื่อกี้นึกว่าจะระเบิดตูมไปแล้วยานรบเรายังไหวอยู่นะครับดูดิ ถ้ามันเทียบกับตึกแล้วเนี่ยน้องๆดูอันไหนมันใหญ่กว่ากันน้องชายจังวันนี้ก็ขออนุญาตเร่ง speed เต็มกำลังครับผม ขอดูความเร็วสูงสุดหน่อยนะครับว่ามันจะทำได้เท่าไหร่นะไปครับผมฉีด เอาละครับตอนนี้ ตอนนี้เครื่องบินเลเวลเก้าร้อยเก้าสิบเก้าทำการออกเดินทางแล้วอุ้ย บินออกนอกโลกได้แน่นอนครับผมนะความเร็วขนาดนี้นะครับ ตอนนี้เราขึ้นมาที่ชั้นบรรยากาศเรียบร้อยคือเอาตรงเกม จี ที เอ เนี่ยพี่ว่ามันน่าจะมีบินออกนอกโลกได้นะครับเออแต่ว่าเราต้องลง mod นะ ถ้าไม่ลง mod เนี่ยเราก็จะบินได้แค่ประมาณนี้แหละครับผมนะ หลักๆพี่ก็ชอบอาวุธเนี่ยทุกคนนะอาวุธของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นอะไรที่รุนแรงมากครับผมนะเห็นปะ การยิงระเบิดออกไปเนี่ยดูเหมือนขนาดมันไม่ได้ใหญ่มากนะครับแต่ถ้าเราลงไปดูข้างล่างเนี่ยพี่ว่าแบบระเบิดแบบโคตรใหญ่และข้อดีของยานรบลำนี้เนี่ยก็คือมันสามารถลงจอดที่ไหนก็ได้หมดทุกคนนะเดี๋ยวเพื่อทำการลงจอดบนเทือกเขาโอลิมปัสอันนี้ ดูนะครับเนี่ยตอนนี้พี่เริ่มผ่อนเครื่องแล้วครับผมนะ พอเราผ่อนปุ๊บยานเรามันก็จะหยุดนิ่งครับผมเนี่ย มาเลยเดี๋ยวพี่จะจอดให้ดูน้องชาย ยานอวกาศลำยักษ์นะครับแต่สามารถจอดอยู่ตรงนี้ได้ ขออนุญาตหามุมแป๊บ เดี๋ยวตกเขานะครับโอเค ลงฟุบนี่ไงเห็นไหม เรามาดูรายละเอียดด้านหลังกันหน่อยครับผมนะเมื่อกี้เรายังไม่ได้เห็นนะครับน้องๆดู ด้านข้างตัวยานเนี่ยก็จะเป็นปืนใหญ่นะครับซึ่งก็บอกเลยว่าปืนเบลเลอร์นะ และดูเหมือนว่าด้านนี้เนี่ยจะเป็นห้องโถงครับผมทุกคนนะเหมือนเอาไว้แบบว่าเรียกกองกำลังมารวมตัวกันนะเออเพื่อที่จะแบบลงไปบุกโจมตีศัตรูอะไรเงี้ย พี่ว่ายานลำนี้เนี่ยน่าจะมาจากหนังครับผมทุกคนนะแต่พี่ไม่แน่ใจว่ามันมาจากหนังเรื่องอะไรนะครับน้องๆคนไหนดูแล้วคุ้นบ้างโอเคครับผมนะสำหรับยานรบเลเวลหนึ่งไปจนถึงเลเวลเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเนี่ยก็มานี่ก่อนละกันนะครับน้องๆเนี่ยชอบเลเวลไหนมากที่สุดก็อย่าลืมคอมเมนต์โหวยเพิ่มนะฝากกด Subscribe ไลค์แชร์แล้วก็เปิดกระดิ่งแจ้งเตือนช่วยเพิ่มไปด้วยเพื่อช่วยจากพี่แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ